ลายลูกเป็ด อันนี้ จะสานเริ่มคอเป็ดนะคะ ลายคอเป็ดแล้วก็หางเป็ดนิดหน่อยนะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ อีก EP หน้าก็จะมาขึ้น ตัวเป็ดค่ะ ก็จะมีตัวเป็ดปีกเป็ดนะคะทำสลับกันไปนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้เราก็มาใส่สีส้มนะคะ เราก็มาสลับเส้นสีเขียวนะคะ มีเสียงอะไร เข้ามาในนี้นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าข้างนอกลมแรงมากค่ะทุกคน ขออันนี้แป๊บนึงนะคะ ถอดก่อน เพราะว่าพันเล็กนะคะ พันเล็กมันก็เลย นี่นิดหน่อย แป๊บหนึ่งนะคะ มาสานกันต่อนะคะทุกคน ต่อสีเขียวนะคะ ได้ยินเสียงบี้ชัดเจนไหมคะ ถ้า ไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะคะ มันอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เพราะว่า ที่แปลงเสียงนะคะ มันแบตหมดนะคะ พอสานตัวนี้นะคะ สีเขียวครบเสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่ด้ายสีแดงนะคะ 3 แถว แล้วก็มาสลับสีเขียวเช่นเดิมค่ะ เราจะทำแบบเหมือนตัวแรกไปเรื่อยๆนะคะ ให้จนครบนะคะ สลับสีส้มไปเรื่อยนะคะ เวลาเราทำเราอย่าบีบเข้าให้มากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ขอบนี้มันเบี้ยวเกินไป นะคะ เราต้องทำแบบพอดีพอดีนะคะ ถ้าบีบเข้าไปมากเนี่ย อาจจะทำให้มันไม่เท่านะคะ อันตัวนี้ก็จะหุบเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นกบๆเข้าไปนะคะ เรามาขึ้นสีเขียวกันนะคะ สลับสี แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายเข้ามานะคะ พูดคุยกันได้ค่ะ ทำแล้วก็สลับสีเขียวนะคะ ตัวนี้ จะบี้ทำสีเขียวเสร็จก็จะเริ่มขึ้นหาง ตัวที่สองนะคะ เพราะว่าตัวแรกทำไปแล้ว บี้ขอต่อเชือกก่อนนะคะ เพราะว่าเชือกไนล่อนหมดพอดีค่ะ ตัวนี้นะคะบี้ไลฟ์สดทุกวันนะคะ แต่บางวันนะคะ ถ้าบี้ติดธุระอาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะ ถ้าใครอยากเข้ามาเรียนนะคะ เรียนฟรีได้ที่เฟซที่ YouTube นี้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากเข้าคอร์สเรียนนะคะ จะมี ไลน์ advance กว่านี้นะคะ อันนี้ไลน์ basic นะคะทุกคน ถ้าใครอยากเรียนเข้าไปในกลุ่มเรียนนะคะ มีค่าคอร์สนะคะ 499 ค่ะ โปรรับลมหนาวนะคะ ถูก สุดคุ้มมากๆค่ะ ใน ปีนี้นะคะ ถ้าใครอยากทำเป็นอาชีพนะคะทำเพื่อไว้ใช้เพื่อไว้ประดับนะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ในกลุ่มเรียนนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นด้ายสีเขียวโอ้สีเหลืองโอ้ยเนี่ย ขออภัยนะคะ เปลี่ยนเป็นด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็มาทำ3แถวนะคะ เพราะเราทำหางเป็ดจ้า เดี๋ยวบี้จะทำต่อให้เสร็จนะคะ EP หน้ามาเจอกันนะคะ ช่วงคอเป็ดแล้วก็เริ่มขึ้นตัวเป็ดนะคะ EP นี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากเข้าเรียนนะคะ มีคอร์สเรียนออนไลน์ สอนสานกระติบข้าวเชือกไนล่อนนะคะ ปกตินะคะ 1,499 นะคะ ตอนนี้นะคะ โปรรับลมหนาวเหลือ 499 นะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ จะมีลาย advance กว่านี้นะคะ มีลายโดเรมอนลาย รูปหัวใจลายอะไรเนี่ยที่มันยากๆกว่านี้ อันนี้ ก็ลายยากอยู่นะคะ แต่ว่าบีเอามาสอนฟรีนะคะ ถ้าใครอยากเรียนฟรีเข้ามาเรียนในที่ช่องนี้นะคะ ช่อง smart Go แต่ถ้าใครอยาก เสียค่าเรียนหรือว่าอยากรู้ advance กว่านี้ อยากรู้แบบลึกกว่านี้นะคะ เข้าไปเรียนได้ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ add ไลน์มา หา ในไลน์บีเลยค่ะ เพราะว่าในไลน์ add เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะส่งรายละเอียดให้ดูให้ฟังนะคะ แล้วตัดสินใจได้ค่ะ ถ้ายังไม่มีทุนเรียน เราก็สามารถเรียนฟรีได้ที่ช่อง smart Go นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง smart Go ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ